อ๋อจะเอาตัวนี้จะเอาตัวนี้เหรอ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บนึง
สีเงินหรือสีทองเป็นให้มัน glitter
อ่ะไปค่ะเงินค่ะเงินเอาเงินไปอ๋อไม่เอาแล้วลูกซ้ายไปขวา โน้ ตกกัน
พี่ๆอย่าลืมกดซับให้หนูด้วยนะ
สวัสดีค่ะเลอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะกล้องก่อน สวัสดีค่ะ มัมไส้พีนี้นะคะเราจะมาทำงานศิลปะชิ้นแรกชิ้นเดียวของเลอานะคะเอ๊ะแปลว่าอะไรวะชิ้นแรกชิ้นเดียวชิ้นแรกชิ้นเดียวของโลกนั่นก็คือเราจะมาเทหมีกันค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ Coffee Garden ซอยสุขุมวิทเก้าสิบสามนะคะก็ที่ Coffee Shop แห่งนี้ก็จะมีสตูดิโอเทหมีที่ใครก็สามารถจะมาทำงานศิลปะชิ้นเดียวในโลกของคุณเองได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าว่าเราจะไปทำอะไรกันได้ปะทำหน้าตื่นเต้นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในสตูดิโอแล้วนะคะก็อย่างที่เห็นเราก็จะเห็นหมีหลายๆตัวแบบตัวอันนี้ก็คือแบบที่ยังไม่ได้เทเนาะอุ้ยสวยจังเลยอยากทำแล้วอะค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีคุณตูนนะคะเจ้าของร้านจะมาช่วยเลอาทำหมีหนึ่งตัวที่มันมีตัวเดียวในโลกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
และสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นมันมาอย่างไงคะเนี่ย
จุดเริ่มต้นของร้านเราก็คืออ่าทางน้องชายผมอะครับเขาได้ไปเห็นกิจกรรมเวิร์กช็อปตัวเนี้ยที่ต่างประเทศสิงคโปร์แล้วก็มีนิวซีแลนด์อะไรเงี้ยครับเราก็คิดว่าเอ้ยตัวเนี้ยน่าจะเป็นเทรนด์ที่แบบสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆแล้วก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ให้กับครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆกลุ่มที่อยากจะมีชิ้นงานเวิร์กช็อปตัวนี้เราก็เลยสร้างเป็นร้านตั้งแบรนด์ขึ้นมาชื่อว่าเทหมีสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยเรามี
อ๋อสิงคโปร์ อ่าฮะ อืม
staff คอย support ให้คำแนะนำแล้วก็คอย take care ดูแลตลอดช่วงการทำเวิร์กช็อปเลยครับผม
ถ้าอยากทำแล้วเลยเนี่ยเริ่มยังไงก่อนเลยคะ
เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีให้เลือกไซส์ของตุ๊กตาหมีที่ทางด้านหน้าครับผม
อุ้ยมีทั้งหมีมีทั้งกระต่ายเลย
จริงๆมีเริ่มตั้งแต่พวงกุญแจแล้วก็เป็นหมีไซส์ S มีกระต่ายแล้วก็ไซส์ M ไซส์
อื
L
ม
เรามีใหญ่สุดจนไปถึงจัมโบ้อันนี้คือหนึ่งเมตรเลย
อุ้ยหนึ่งเมตรถ้าเราจะทำหนึ่งเมตรเลยก็จะดูแบกกลับบ้านลำบากเนาะและอันนี้นี่ไซส์ S เอากระต่ายด้วยมีกระต่ายด้วยอะมีหูสั้นหูยาวอีกโอ้ยากแล้ว <laughs> สงสัยแม่จะต้องเลือกแล้วล่ะอันไหนทำไม่ยากมากคะ
จริงๆทุกตัวก็ทำไม่ยากเลยครับแต่ว่าไซส์ที่เด็กๆส่วนใหญ่จะทำก็จะเป็นไซส์ S จนถึงประมาณไซส์ M แล้วก็กระต่ายครับ
ถ้างั้นให้เลอาเลือกระหว่างกระต่ายกับหมีละกันเลอาคะ เลอาเอาตัวไหนกระต่ายหรือว่าเอาหมีหรือว่าเอาหมีเอา <laughs> เอาหมาหมีเอาหมาหมี
รักมามี
เอาอะไรเอาหมีหรือกระต่ายเลยอะเลือกเลย อ๋อแต่ว่ากระต่ายอันนี้เป็นกระปุกออมสินได้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ทำสองตัวเลยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ไปสองตัว
<laughs>
อ๋อจะเอาตัวนี้เลอาจะทำตัวนี้
จะเอาตัวโต
เลอามันมันใหญ ญ่ไปค่ะ จะเอาตัวนี้เหรอ เออ ตามเลอาไปเลือกสีกันดีกว่า เอาสีอะไรคะอ่ะเลือกให้กระต่ายก่อน กระต่ายเอาสีอะไรอ่ะหยิบมา หยิบให้มันมีสามสี
อันนี้
อันสีชมพู
หนึ่งเอาสีอะไรอีกอ่ะ
อันนี้เลยค่ะ
โนโนไม่ใช่อันนั้น นี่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 ดูสีเนี่ยเอาไหน เอาสีอะไร เอาอันนี้เหรอสองแล้วเอาอะไรอีก ข้างล่างก็มีนะ ข้างล่าง เอาไม่ได้ค่ะ ข้างบนไม่ได้ เอาข้างเอานี่ เอาเอาสีไหน no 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 เอาตรงไหนอีก เอาชมพูอีกแล้ว หนูจะหยิบชมพูหมดเลยไม่ได้นะ อ่า สีเข้ากันไหมเนี่ย อันนี้ของเลอานะคะ อ่ะอีกตัวหนึ่งช่วยหมามีช่วยหมามีหยิบหน่อยหนึ่ง
แป้งอีกตัวหนึ่ง
บนนี้เอาไหม เอาสีไหน นี่นี่ไม่ใช่อันนั้น สองไม่เข้ากันเลย สามอ่ะ อะไรอีก ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งควาย ไม่เอาเขียวเลอามันไม่ไม่เอาสีนี้
มามีชอบสีอะไรคะพี่แป้ง
อะไรก็ได้ให้มันเข้ากับสองสีนี้ได้อ่ะ
ชอบสีอะไรคะ
เลอาอย่ามั่ว
แนะนำให้เป็นสว่างๆก็เป็นแบบสีขาว
อ่ะไปไปอ่ะไปขาว แล้วอะไรอีกอันหนึ่งคะ
แล้วก็เพิ่มเป็นสีเงินหรือสีทองไปให้มัน glitter
อ่ะไปค่ะเงินค่ะเงิน เอาเงินไปพอโอ้ไม่เอาแล้วลูกพอละ
นี่นี่ค่ะ
นี่ไป และอันนั้นน่ะของเลอา work ไหม
เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนี้เป็นสีทองให้
ได้ค่ะ ได้ โอเค
เนาะแล้วก็อันนี้เป็นสีขาวน่าจะดีกว่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บนึง
เล่นมือ
เละแน่
ก็เดี๋ยวขั้นแรกขอให้น้องเอาทิชชู่เปียกนะครับเช็ดทำความสะอาดผิวน้องกระต่ายก่อนน้องเลอาเดี๋ยว
เลอาเช็ด เช็ด
เช็ดนี่เช็ดเช็ด
เช็ดโต๊ะ ที่บ้านสอนมาดี เลอาเช็ดกระต่าย นี่เช็ดกระต่าย อ่ะอยากจะเช็ดแล้ว ตาม
ค่อยๆเทนะ
แบ่งซ้ายแบ่งโอ้ซ้ายแบ่งขวาโอ้โห สวยจังเลยหมีเลอาเนี่ย อ่าหมดแล้ว
อ่า โอเคทีนี้เดี๋ยวให้น้องเลอาเอาช้อนนะครับค่อยๆตักสีจากข้างล่างเนี่ยเติมตรงด้านหลังให้เต็มก่อนตักขึ้นมา
อืม ยืนค่ะนึกว่าจะกินข้าวเหรอคะ ตักอย่างนี้แล้วก็เท
โอ้
พรุ่งนี้จะได้ไหมเนี่ย no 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 no
อัน เช็ดเช็ด
เช็ด
โอเค
โน โน ตกกัน เละแน่ น่ารักนะ เพราะว่าตรงหน้าไม่เหมือนตรงตัว แต่ละสวยสวยสวยเลยอ่ะตัวนี้ของหนูคนเดียวเลยนะคะ
เดี๋ยวพร้อมไหมครับ
อย่ามาเท
เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าให้สวยๆเนาะอย่างนี้นะ
โอ้ สวยมาก เก่งมากค่ะเลอา เก่ง เก่งค่ะ ตบมือ ตบมือ
อ่านี่ผลงานน้องเลอา
อ่า ตบมือ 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 เก่งจังเลยแล้วเก่ง เก่งจังเลยค่ะ ตบมือ
สวยมากเลยค่ะเก่งมากค่ะ
สวยมากเลย อ่ะระหว่างนี้เลยอ่ะอื่นไปแล้วไปล้างมือ ต่อไปมามีทำของมามีแล้วนะ
ได้
มามีเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ขึ้นได้ไหมคะ
ได้ได้ครับเป็นไซส์ L ก็ได้ครับ
ได้แล้วอันนี้แม่สนุกแหละเมื่อกี้แม่เครียดมากเลยแม่กลัวจะลูกลูกเอามือจับเข้าปาก สำหรับใครนะคะที่แบบอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่มีอะไรทำพวกนี้คือนอกจากมาใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนี่ยเรายังได้แบบของกลับไปแบบแต่งบ้านได้ด้วยนะซึ่งมีชิ้นเดียวในโลกแล้วก็ใครที่กำลังหาของขวัญวันเกิดให้แฟนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออไม่รู้จะทำอะไรให้อย่างอื่นอาจจะแบบยากหรือไม่มีเวลาเราก็มาทำอันเนี้ยมันดูแบบเป็นชิ้นเดียวนี่สีตัวนี้มันจะยังไงเนี่ยเลอาเลือกมาเนี่ย
หมีตัวนี้ให้พ่อหมีไหมนะ
ให้พ่อหมีแล้วเดี๋ยวมามีจะทำกระต่ายเพิ่มตัวหนึ่งเพราะมามีอยากได้กระปุกออมสิน
อ่า
เวลาเทเทจากด้านบนลงไปพยายามอย่าให้มันมี gap มันจะได้ไม่ต้องย้อนกลับขึ้นมาเทอีก
โอเค
ใช่ครับก็ค่อยๆกวาดไปซ้ายขวาซ้ายขวา ใช่
อีนี่เนี่ย
โคโคเด้ไปแข่งมาแล้วนะ
สมัยเรียนวิชาศิลปะพี่แป้งเป็นไงบ้าง
จำไม่ได้แล้วอะความจำที่สั้น
ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยตอนเรียน
ชอบนะแบบจำได้ตอนอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ยเวลาแบบมีวิชาแบบทำหมวกทำผ้าพันคอก็คือจะชอบมาก สวยนะตัวเนี้ยเออเลอาเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ ดูแบบ
ลูกหมามีนี่มีความแบบศิลปะ โนอา โนอาเละแน่ โอเคมีสีเดียวในโลกมีตัวเดียวในโลกเสร็จค่ะทีนี้ขอกระต่ายอีกหนึ่งตัว
ได้เอาเป็นตัวไหนครับ
ตัวเล็กอีกอันหนึ่ง
ได้ได้
ไปตั้งคู่กัน
ตัวนี้นี่ยังไงครับพี่ตัวที่เพิ่มมาเอาไปวางคู่กัน
เอาไปวางคู่กันเดี๋ยวมันเหงา อุ้ยตัวนี้น่ารักสุดเลยสีแบบน้อยๆอุ้ยเหลือตรงนี้เอาคู่กัน
ใช่ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
พอใจไหมผลงาน
ชอบมากแม่ happy เลอาก็ happy สนุกอยู่เห็นไหม ค่ะและนี่ก็ก็คือครอบครัวหมี family แต่ว่าตอนนี้เป็นหมีและกระต่ายก็ตัวนี้ก็จะเป็นเลอา เพราะว่าเลอาเลือกสีส่วนตัวนี้ก็คือเป็นพ่อหมีและอันนี้ก็เป็นเป็นแม่หมีแม่กระต่ายเหรออันนี้เป็นพี่แป้งก็เลยเป็นครอบครัวกระต่าย and หมี <laughs> ผู้หญิงเป็นกระต่ายผู้ชายเป็นหมีโอเคนะค่ะก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้านเทหมีสตูดิโอเทหมีเดี๋ยวเชิญคุณตูนมาฝากร้านอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะคุณตูนคะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะทำเวิร์กช็อปค่าใช้จ่ายยังไงมาได้กี่คนเปิดวันไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ โอเคก็ในส่วนของ เวิร์กช็อปเทหมีที่สุขุมวิท เก้าสิบสาม อันเนี้ยนะครับ ก็สามารถ book ผ่าน Instagram มาได้เลย ก็เป็น ไอ จี T H A Y M H E E เทหมี ก็ที่นี่จะเปิดหลักๆก็คือเป็นเสาร์อาทิตย์ หรือว่าถ้าวันธรรมดาเงี้ยลองติดตามทาง ไอ จี ว่าเรามีออกอีเวนท์ที่ไหน อย่างตอนนี้เรามีที่ Emporium มีที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศก แล้วเดี๋ยวเราจะมีวนไปสยามพารากอน แล้วก็ Emquartier อีก ก็ไปพบเจอกับพวกเราได้ที่นั่นเลยครับผม
ขอบคุณคุณตูนมาก ๆเลยนะคะแล้วก็
ครับขอบคุณครับ
ฝากผลงานชิ้นโบแดงสามชิ้นนี้ไว้ และใครอยากจะให้แป้งและน้องเลอาไปทำอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์มาให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณตูนอีกที ขอบคุณมากนะคะแล้วก็บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ